สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้นุชจะมาเล่าให้ฟังว่าคนที่อพยพนะคะ ตอนนี้มี 1,200,000 กว่าแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นถนนหนทางจากเมืองแสนหวีมาจังหวัดลาเซียวนะคะ แต่ตอนที่นุชมานะคะ ไม่ได้ลำบากขนาดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ปกตินะคะก็จะเป็นเส้นทางหลัก มาทั้งเส้นทางตอนนี้นะคะ ก็จะประมาณแค่ 1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้ไปรับผู้อพยพมาจากแสนหวีนะคะ ตอนที่สะพานยังไม่ถล่มนะคะ ในขบวนนี้นะคะ รวมทั้งรถของนุชด้วยนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นผู้อพยพมาจากลาวไก่นะคะ ที่ติดอยู่แถวแถวถนนแต่ยังไม่ถึงจังหวัดลาเซียวนะคะ ก็จะพักกันแบบนี้นะคะ นำมาต่อที่นุชบอกว่าจังหวัดแสนหวีถึงลาเซียวนะคะ ปกติจะใช้เวลาเดินทางแค่ 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ตอนนี้ต้องใช้เวลาประมาณ 2 วัน 1 คืนนะคะ กว่าจะถึงนะคะ ภาพที่เห็นก็จะเป็นภาพที่ระเบิดลงในกลางเมืองแสนหวีนะคะ หลังจากระเบิดลงแล้วนะคะ คนในเมืองแสนหวีนะคะ ก็จะอพยพออกมากันเยอะพอสมควรเลยนะคะ ปกติแล้วก็จะเป็นฝั่งทั้งหมู่บ้านนุชนะคะ ที่เป็นหนักๆนะคะ แถวในเมืองเพิ่งมีครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็คนก็กลัวแล้วก็พากันออกมาจากเมืองแสนหวีนะคะ ค่ารถปกติจะประมาณ 5,000 จั๊ตนะคะ ย้ำ 5,000 จั๊ตนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ จังหวัดแสนหวีถึงลาเซียวนะคะ จะอยู่ที่ 250,000 จั๊ต บางคันก็จะ 200,000 บางคันก็จะ 220,000 นะคะ ก็แล้วแต่รถที่เขาจะรับเหมานะคะ อันนี้ก็คือไม่ง่ายเลยจริงๆนะคะ ผู้อพยพมาทุกที่ทุกทางเลยนะคะ มาที่จังหวัดลาเซียวแล้วก็ไปจังหวัดอื่นนะคะ ตอนนี้ผู้อพยพทั้งหมดรวมกันนะคะ มี 1,200,000 กว่าแล้วนะคะ ตอนที่นุชมานะคะ ก็ยังมาทางนี้ได้ปกตินะคะ ตอนที่สะพานยังไม่ถล่ม ตอนนี้ถล่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่มีสะพานนะคะ ผู้อพยพนะคะ ก็คือเมื่อวานกับวันนี้นะคะ ก็อพยพมาจากจองคำนะคะ จองคำก็จะติดกับหมู่บ้านของนุชนะคะ ที่มีผู้อพยพที่ไม่ค่อยมีอาหารที่จะทานกันแล้วนะคะ เขาก็เลยเมื่อวานออกมาประมาณ 100 กว่านะคะ วันนี้ก็ออกมาอีกนะคะ จะออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถึงว่ามีผู้ใจบุญแล้วก็บริจาคเงินบริจาคทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเข้าถึงที่วัดจองคำไม่ได้นะคะ เพราะว่าคือปิดทุกทางนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ